สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมก็แรนดอมนะครับผมได้หมายเลข หกจุดหนึ่ง นะครับผมเรือมเหศวรแบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้นะอย่างที่เขาว่ากันว่านะครับเรือมเหศวรมีไว้ขู่นะครับผมแต่ใช้งานจริงได้หรือเปล่าไปดูกันนะครับ ซึ่งโยนะจ๊ะนะครับผมเป็นสีแดงนะครับส่วนคุณ เค เค นะครับผมเป็นสีขาวเริ่มเดินเลยนะครับ เมื่อถึงตรงนี้นะครับผม คุณ เค เค ครับทิ่มทันทีครับโยนะครับกินตัดนะครับคุณ เค เค กินกลับ ครับผมตอนนี้ก็ยังแลกกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ โยนะครับผมถอยม้ามาจับเบี้ยนะครับผมเขาเอาเบี้ยมาผูกโยทิ่มสวนขึ้นไป ครับผมแล้ว คุณ เค เค ก็ขึ้นม้าเทียมนะครับผมสรุปตอนนี้เรือมเหศวรแบบที่หนึ่งของโยน่าจะไม่ได้ขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ดูกันต่อนะครับจะพยายามขึ้นให้ได้ โยครับกินทำลายหน้าเบี้ยครับ กินมาเหมือนกัน โยเอาโคนขึ้นไปช่วย คุณ เค เค เอาโคนมาเหมือนกัน โยนะครับดันโคนขึ้นไปด้านขวา คุณ เค เค เอาโคนลงมาอีกและโยก็ดันโคนขึ้นไปติดนะครับผมตรงนี้ คุณ เค เค ดันขุนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมรู้สึกถึงการที่ผมเดินผิดพลาดแล้วนะครับที่ว่าเอาโคนไปอยู่ด้านขวาของกระดานแบบนี้นะ ผมนะครับผม จึงขยับเรือนะครับเพื่อจะใช้ประโยชน์จากช่องขอไข่สาม นะครับคุณ เค เค ครับขยับโคนเพื่อเชื่อมเรือ โยดันเบี้ยเข้าไปนะครับผมกันไม่ให้โคนขึ้นมาหรือว่ามีการต่อนะครับผม มาลุ้นกันต่อครับว่าคุณ เค เค จะเดินตัวไหน คุณ เค เค วางมือจากฝั่งขวานะครับมาเดินที่ฝั่งซ้ายของกระดานแทน โยก็ เอาโคนขึ้นครับ คุณ เค เค ครับเทกำลังมาฝั่ง ซ้ายของกระดานนะครับโยเอาเบี้ยเข้าไปรับไว้ก่อน คุณ เค เค ครับขยับขุนหลบนะครับโยเอาม้าขึ้น โดนคุณเคเคทิ่มไล่นะครับและโยจึงไปต่อม้านะครับผม คุณเคเคครับเอาเรือ มากดม้าตานี้ไว้นะครับผมคิดว่าน่าจะเปิดเพื่อทำการลุกนะ ทำให้โยนะครับผมติดกับครับผม กินเบี้ยคว่ำตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วคุณเคเคก็เอาเรือกลับมากดที่เดิมนะครับผม ตานี้ บอกเลยว่าถ้าโยไม่ได้เอาเรือไปที่คลองขอไข่ก่อนนะครับผม เอ่อน่าจะเสียฟรีไปแล้วนะครับผมตานี้นะคือถ้าถอยกลับมานะครับก็แลกโคนนะครับผมแต่ว่าโยนะครับ เลือกที่จะค่อมแบบนี้ไปเลยนะครับผม เผื่อว่าถ้าเขาเอาโคนกินนะครับผมจะได้เอาเรือกินต่อนะ คุณเคเคครับไม่กิน โยครับ กินลุก คุณเคเคครับ อ้อมม้ามากินฝั่งนี้ โยนะครับกินม้าตัวนี้ซะ คุณเคเคครับเอาโคนกินขึ้นมา โยครับเอาเบี้ยกินทำลายแนวตั้งรับของคุณเคเคนะ คุณเคเคก็ใช้เม็ดกินกลับครับ และในตานี้โยจึงเอาเม็ดขึ้นไปผูกครับผม คุณเคเคมองจุดอ่อนนะครับจึงเดินม้าครับมาที่ตานี้เพื่อจะกินเบี้ยคว่ำที่เป็นจุดอ่อน โยจึงขยับขุนขึ้นมาผูกครับ คุณเคเคครับ เดินโคนขึ้นมานะ ซึ่งผมเดาว่าจะเอาโคนมาผูกตานี้นะครับโยจึงเอาโคนขึ้นไปกันเอาไว้ คุณเคเคครับปูหน้าเบี้ยเข้ามานะครับโย ขยับเรือทันทีครับเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้ใช้นะ คุณเคเคครับ เอาขุนขึ้นมาผูกนะครับผมตอนนี้นะครับโดนถาโถมมาเกินช่องที่สี่แล้วนะครับผม โยจึง ทิ่มเข้าไปต่อนะ คุณเคเคครับเอา ดังนั้นโยก็กินกลับเหมือนกัน แล้วคุณเคเคก็เอาเรือมากดตานี้นะครับผม คิดว่าน่าจะมีแผนกินสอง โยนะครับ ขยับเบี้ยคว่ำไปหนึ่งทีนะครับ วัตถุประสงค์คือต้องการเอาเม็ดนะครับ ขึ้นมายืนตานี้นะครับ คุณ เค เค ครับ ซ้อนเรือนะครับผม นั่นหมายความว่าตาต่อไปจะต้องมีการเปิดอย่างนี้นะครับ ถ้าเปิดอย่างนี้นะครับ เรือกินลงมา โยกินนะครับ ปากไม่พอนะครับ โยต้องเอาเรือเข้าไปช่วยอีกลำหนึ่งนะครับ นั่นคือสิ่งที่โยคิดไว้ ดังนั้นนะครับ เหตุการณ์นี้โยจึงแก้โดยการตัดไฟต้นลมนะครับ ไม่ให้โคนถอยนั่นเองนะครับผม ไม่ว่าโคนจะถอยขึ้นมาข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ โคนโยประกบเอาไว้อยู่ คุณ เค เค ครับ ตัดสินใจทิ่มพวดลงมานะครับผม โดยหมายว่าจุดยุทธศาสตร์คือจุดนี้นะครับผม ถ้ามีการปะทะกันนะ เขาได้เปรียบแน่นอน ดังนั้นโยจึงย้ายจุดยุทธศาสตร์นะครับ โดยการไปกินเขาก่อนนะผม ครับ แล้วก็ คุณ เค เค กินกลับ และตาโยกินโคนนะครับผม ดังนั้นจุดยุทธศาสตร์นี้นะครับ ทำให้เราได้เปรียบโคนหนึ่งตัวนะ คุณ เค เค ครับ ถอยเม็ดนะครับ โยนะครับ ขยับเรือ ทำเป็นว่าเราจะดันเบี้ยตัวนี้นะครับผม แต่จริงๆแล้วเราต้องการแค่ทำเป็นว่าผูกม้านะครับ เพราะตาเนี้ยม้าค่อมอยู่แล้วนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องเอาเรือมานะครับ แต่เราทำเป็นว่าเราจะค่อมให้เขาเสียเวลาเอาเรือเอาเรือเดินมาครับ เป็นดั่งอุบายนะครับผม โดนเรือมาจับนะครับผม เพราะว่าถ้าโยทิ่มเข้าไปนะครับ โยเอาเขาเรือกิน โยเรือกิน ม้ากินนะครับ เขาได้เปรียบโยนะ ดังนั้นโยก็ ตอนนี้ครับ โยเดินม้าครับ คุณ เค เค นะครับ เอาเรือขึ้นมากันเพื่อไม่ให้ผมหงาย เขาคิดว่าผมจะหงายตัวนี้แล้วมาผูกตัวนี้เอาไว้นะครับแล้วผมก็ขยับเรือมาจับเม็ดเขานะ เขาขยับม้าหลบ เพราะว่าม้ามาตาอื่นไม่ได้นะครับ ตอนม้าอยู่ตานี้นะครับ ตานี้ไม่ได้นะครับ ตานี้ก็ไม่ได้อีก ตานี้ก็โดนเรือตัวเองขัดขานะครับผม ดังนั้นถอยได้ตาเดียว ไม่รอช้าครับผมโยกินลุกนะครับคุณเคเคถอย ครับโยนะครับผม เอาเม็ดขึ้นนะครับหวังจะค่อมตานี้นะ ครับคุณเคเคครับกินก่อนนะแต่ยังไงโยก็ยังค่อมนะครับผม คุณเคเคจึงขยับมาตีลุก โยครับ ถอย แล้ว ตานี้นะครับผมผมคิดว่าคุณเคเคนะครับผม น่าจะ ลุกเอ่อไล่เรือผิดทางนะครับผมเขาน่าจะกดไปไล่ข้างล่างนะครับแต่ว่าบังเอิญว่ากดมาโดนข้างบนนะครับผมมันก็เลยขึ้นมาตาบนนะครับแล้วโยก็ทำการกินเข้าไป ครับหลังจากนั้นนะครับผมคุณ เค เค นะครับผมก็ขอยอมแพ้ที่ตานี้นะครับ ครับต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเล่นกับคุณ เค เค เก้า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  เนี่ยครับผมหลายกระดานนะครับผมแต่ว่าผมเลือกเอากระดานที่สามมาให้ดูนะครับผมจะเห็นได้ว่าเอ่อถ้ากระดานที่หนึ่งกับกระดานที่สองอ่ะโยขึ้นเรือมเหศวรได้แล้วใครจะปล่อยให้ผมขึ้นเรือมเหศวรอีกครั้งหนึ่งในกระดานที่สามถูกต้องไหมครับอันนี้มันเลยทำให้คลิปเนี้ยมันไม่สามารถขึ้นเรือมเหศวรได้นะครับ แล้วก็เหตุผลที่การที่เรากดยอมแพ้กันง่ายเกินไปสำหรับในคลิปนี้นะครับเพราะว่าในกระดานหนึ่งกระดานสองนะครับผมกดยอมแพ้เขาก่อนนะครับผมดังนั้นเราก็เลยไม่ได้ไล่กันไปกระดานนะครับพอมาถึงกระดานนี้นะครับผมเขาเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดก็เลยกดยอมแพ้โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาไล่นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณ เค เค เก้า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  นะครับที่เข้ามาชี้แนะนะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับก็โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ